สวัสดีจ้าของมาส่งอีกแล้ว เรามาแกะดูกันนะจ๊ะว่าข้างในมันตรงปกหรือเปล่า แค่จับก็รู้แล้วเหรอว่าตรงปก แต่เราก็มาลุ้นพร้อมกันนะ ว่าฉันสั่งอะไรข้างในนี้เอ่ย ทุกวันนี้นะบ้านเราอะชีวิตเราเนี่ย คืออยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหนอะหนึ่งไม่ต้องเปลืองน้ำมัน สองไม่ต้องเปลืองเวลาสามไม่ต้องกลัวอุบัติเหตุ เพราะว่าเราอยู่บ้านเราก็สามารถซื้อของและสั่งของออนไลน์ได้ เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ความประหยัดเวลาประหยัดน้ำมัน แล้วก็สุขภาพ ความปลอดภัย เพราะฉะนั้นอยู่บ้านก็สามารถซื้อของและสั่งออนไลน์ได้ เพราะว่า มันดีกว่าอะไรหลาย ๆ อย่าง เวลาเราจะออกไปซื้อของอ่ะ เราต้องเตรียมตัว เราต้องขับรถ เราต้องหาเวลา และเราขับออกไปข้างนอกเนี่ย เราขี่อยู่บนถนนเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันอะไรมันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น save ทั้งเวลา save ทั้งความปลอดภัย แล้วก็สะดวกสบายอะไรหลาย ๆ อย่างในการอยู่บ้านในชีวิตใช้ชีวิตตอนเนี้ย มันสะดวกสบายมากเลยว่าไหมเนาะใครคิดยังไงไม่รู้แหละแต่สำหรับฉันแล้วฉันรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากเลย สะดวกสบายกว่าออกไปข้างนอกแล้วก็ไปซื้อเอง ว้าว นึกว่าอันเล็กเบลอเบล่าเลย แล้วฉันก็สั่งมาเป็นพันเลย หมายถึงเป็นพันก้านเนี่ย คือไซส์เดียวกันหมดเลยอ่ะ อยากจะร้องไห้ ไม่เป็นไร เก็บไว้ใช้ชาตินึง สั่งเยอะเป็นไรไหมไม่เป็นไร ชาตินี้ฉันก็จะได้ไม่ต้องซื้ออีก ก็เก็บไว้ใช้ชาตินึง ตอนแรกฉันนึกว่าไอ้นี่มันเป็นก้านเล็ก เพราะว่าลูกชายกับฉันอ่ะใช้ก้านเล็ก แล้วก็ก้านใหญ่เนี่ยเราจะเอามาล้างแผลล้างขี้มูก ล้างน้ำมูก เช็ดนู่นเช็ดนี่นะหมายถึงก้านใหญ่อ่ะ แต่ว่าถ้าแค่หูเนี่ย เราจะเอาอันเล็กก้านเล็ก หรือว่าอันเนี้ยก้านเล็ก แต่อันเนี้ยก้านใหญ่อุ้ยก็ไม่ใหญ่มากนะ Why good good ค่ะ คือ อันเนี้ยเราสั่งมานึกว่าเป็นก้านใหญ่นะฮะเห็นไหมคนเราสั่งของ แต่สั่งของออนไลน์อ่ะมันสะดวกสบาย ประหยัดน้ำมันประหยัดเวลาประหยัดความปลอดภัย แล้วก็สาเหตุหลายๆอย่างที่ทำให้เราไม่ต้องไปไหนแล้วก็สั่งได้ แต่ข้อเสียมันมีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเราไม่เห็นของจริงไงเราไม่เห็นว่าของจริง ๆ มันเนี่ยสินค้าจริงเนี่ยมันเป็นยังไงอ้าวอย่างเช่นตัวนี้ ตัวเนี้ยฉันดูในที่ว่าฉันจะสั่งเนี่ย ฉันว่าไอเนี้ยมันเป็นก้านเล็ก ฉันก็เลยสั่งมา5 อัน ฉันว่ามันเป็นก้านเล็ก ฉันก็เลยสั่งมา5 อัน เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ล้างแผล เอาไว้เช็ดขี้มูก เอาไว้ทำนู่นทำนี่ให้ลูกอะนะ ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยเป็นก้านเล็ก ก้านเล็กอะเอามา เอาไว้แค่หูกับตัวเองกับ